มันไม่ได้ง่ายหรอกทุกคนกับการตัดอะไรที่เราอยาก แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารักตัวเองมากพอเราจะรู้ว่าอะไรที่เราคู่ควรอะไรที่เราไม่คู่ควร อะไรที่เราควรเสียเวลาอะไรที่เราไม่ควรเสียเวลา เมื่อเรากล้าเลือกตัวเอง กล้าเลือกตัวเอง เราจะไม่มีอะไรที่มันผุผุพังพัง เพราะมันเป็นการสำรวจใจแล้วว่า นี่คือสิ่งที่ฉันต้องการไหม วันอังคารนะคะ วันอังคารวันนี้เนี่ยปกติวันอังคารที่พี่จะมาเนี่ยจะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับ self love ซะส่วนใหญ่การกลับมา healing ตัวเองซึ่งมีคอนเทนต์หลายคอนเทนต์มากที่อยากจะเล่าให้กับทุกคนฟัง เธอเพราะว่าฉันก็ short note ในหลายๆคอนเทนต์นะบางบางอย่างพี่จะ short note จากบทเรียนที่พี่ไปเรียนมา บางอย่างพี่จะ short note จากสิ่งที่พี่ฟัง แล้วก็เอามา analyze ด้วยตัวเองเนาะแล้วมีประโยคนึงที่พี่รู้สึกว่ามันเป็นประโยคที่หลังๆมาพี่จะพูดบ่อยๆ และพี่ก็รู้สึกว่าพอมันภาพมันเริ่มชัด ภาพของการ healing มันเริ่มชัด ภาพภาพของการเติบโตในสายของจิตวิญญาณมันเริ่มชัดเนี่ย ประโยคนี้ถูกต้องมาก และใช้ได้ในทุกๆเรื่อง คือคำว่าเลือกตัวเองก่อน เลือกตัวเองก่อน แล้วแล้วพี่ก็จะมีหลายคนมาปรึกษาเนาะมาปรึกษาเกี่ยวกับความสัมพันธ์อะไรเงี้ย พอพี่ฟังเรื่องราวทั้งหมดอะที่พี่ตกตะกอนได้ก็คือว่าส่วนใหญ่แล้วอะเวลาที่เราจมอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนหรือว่าเป็นผู้ถูกกระทำในความสัมพันธ์ตลอดเวลา นั่นมันเกิดจากว่าเราเลือกเขาก่อน เราเลือกเขาก่อน ซึ่งมันไม่ผิดเลยนะทุกคน เพราะว่าถ้ามองย้อนกลับไปตั้งแต่ชีวิตในวัยเด็กของเราตั้งแต่เราเติบโตมา เราถูกอบรมสั่งสอนให้เห็นอกเห็นใจคนอื่น เราถูกอบรมสั่งสอนว่าการที่เราจะได้รับเป็นที่รักก็ต่อเมื่อเรายอม เรายอมพ่อกับแม่ เพราะเราต้องเข้าใจว่าในวัยเด็กอะเราไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะ เราต้องอาศัยการเลี้ยงดู เราต้องอาศัยการดูแลจากผู้คนรอบข้าง มันถึงทำให้เราถูกหล่อหลอมไปในสังคม ที่เราต้องพึ่งพากันและกัน ถูกต้อง ไม่ใช่เรื่องผิด สิ่งที่พ่อแม่สอน สิ่งที่สังคมสอนเราไม่ใช่เรื่องผิด แต่สิ่งหนึ่งที่เราทุกคนควรจะเริ่มทำก็คือถามตัวเองสิ ในทุกๆการกระทำ ทุกๆเหตุการณ์ที่เริ่มต้นที่ผ่านเข้ามาในชีวิต เราต้องการอะไร เคยถามตัวเองไหม คือหลายคนรวมทั้งน้องๆที่เข้ามาเรียน ส่วนใหญ่เวลาที่พี่คุยพี่จะถามว่าคุยกับตัวเองครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่จำไม่ได้อะชมตัวเองครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ไม่เคยชมเลยอะแล้วความต้องการของตัวเองจริงๆคืออะไร อืม ไม่รู้เลยอะ เพราะเราไม่เราอะขาดการเชื่อมต่อกับตัวเอง สิ่งที่พี่สงสารเด็กรุ่นนี้หรือว่าคนรุ่นนี้ก็คือ รู้สึกเห็นใจนะ ถ้าเกิดใครยังแก้ปัญหาตรงนี้ไม่ได้นะ คือเรามีเทคโนโลยีที่มันทันสมัยมาก มันทำให้เราหนีตัวเองได้ง่ายมาก การที่เราไถฟีด การที่เราหยิบโทรศัพท์เพลินๆน่ะ มันทำให้เราขาดการเชื่อมต่อกับตัวเองโดยอัตโนมัติ พี่อยากจะแนะนำให้กับน้องๆในในกลุ่มคลาสเรียนของพี่ว่าให้ทุกคนพกสมุดติดตัวไปหนึ่งเล่ม สมุดติดตัว เป็นสมุดที่เมื่อไหร่ก็ตามอะไรที่มัน pop up ในหัว ให้เขียนลงในสมุด และให้มันเขียนบันทึกถึงตัวเอง ให้มันถามความต้องการของตัวเองบ่อยๆ ให้มันพูดคุยกับตัวเองเป็นประจำ ถามตัวเองในสิ่งที่ตัวเองต้องการ คุยกับตัวเอง ดู แล้วทำไมถึงต้องถามตัวเองในสิ่งที่ตัวเองต้องการ เพราะเราจะได้คำตอบว่าอะไรที่เราต้องการอย่างแท้จริง อะไรที่เราไม่ได้ต้องการ อะไรที่ผู้คนต้องการ สิ่งนี้คนอยากให้ฉันทำให้ สิ่งนี้คือสิ่งที่ครอบครัวต้องการ แล้วมันทำให้เราเติบโตโดยใช้ชีวิตเป็นเหยื่อ เป็นเหยื่อ เพราะเราไหลไปตามกระแสชีวิตและความต้องการของคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเอง เคยถามตัวเองไหมว่าถ้าฉันไม่ต้องดิ้นรนทำมาหากิน เพื่อให้ชีวิตของครอบครัวอยู่รอด ฉันอยากเป็นใคร ฉันอยากทำอะไร ไอความฝันไออาชีพที่ฉันกำลังทำอยู่เนี่ย มันคือความฝันของฉันจริงๆ หรือมันเป็นสิ่งที่ทำให้ฉันดำรงชีวิตได้ หรือมันเป็นสิ่งที่พ่อแม่อยากให้ฉันเป็น เราเติบโตมากับการ please คนอื่น กับการตามใจคนอื่น กับการเอาใจคนอื่น พอเราไปมีความสัมพันธ์ เราก็ฝากความหวังไว้ที่คนอื่นว่าเขาจะรักและดูแลเรา พอเราฝากความหวังไว้ที่เขา เวลาอะไรก็ตามที่เขาปฏิบัติกับเรา เราจะมีความรู้สึกว่าเราไม่สามารถยืนด้วยขาของตัวเองได้ เพราะเราเอาหัวใจของเราไปผูกไว้ที่ขาของเขา แล้วพอเขาเดินจากเราจะทนทุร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 ายไม่ได้ ทุรนทุรายอยู่ไม่ได้ มันก็เลยมีชีวิตประมาณว่า ไปไหนไม่ได้ค่ะ เขานอกใจค่ะ เขาปฏิบัติกับเราไม่ดีค่ะ แต่ไม่ไปไหนค่ะ ยังอยู่อยู่ตรงนั้นนะคะ ไม่รู้จะจัดการยังไงพี่ขออนุญาตยกตัวอย่างน้องคนหนึ่งนะพี่ขออนุญาตยกตัวอย่างมีมีมีน้องคนหนึ่งนะคะ มาปรึกษาพี่ก็พูดคุยว่าเนี่ยพอดีว่ามีปัญหากับแฟน แล้วก็แฟนนอกใจ แล้วอยู่ดีๆแฟนก็เงียบไปทะเลาะกัน แล้วแฟนก็เงียบไป พอแฟนพอแฟนเงียบไปเนี่ยอยากได้เขากลับคืนค่ะ อยากได้เขากลับคืนทำยังไงดีคะอะไรเงี้ย พี่ก็เลยถามไปว่า อืม งั้นเอางี้ ก่อนที่จะมีปัญหาเรื่องเนี้ย ความสัมพันธ์อะเป็นยังไง ความสัมพันธ์ภาพรวมความสัมพันธ์ทั้งหมดอะมันเป็นยังไง มันสุขหรือมันทุกข์มากกว่ากัน มันสุขหรือมันทุกข์มากกว่ากัน มันสบายหรือเราพยายาม น้องตอบว่ามันห้าสิบห้าสิบอ่ะ งั้นพี่ถามคำถามใหม่ พี่ถามคำถามใหม่ งั้นระหว่างที่ความสัมพันธ์ที่เรามีด้วยกันเนี่ย เขาทำให้ชีวิตเรามันดีขึ้นหรือแย่ลง มันมันไม่ได้แย่ มันไม่ได้ดีขึ้นค่ะ ยิ่งแต่จะยิ่งแย่ลงด้วยซ้ำ เพราะหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วสุดท้ายน้องก็ทักมาแล้ว พี่คะหนูได้คำตอบแล้ว เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเลือกตัวเองเราจะไม่เสียดายอะไรแบบนี้หรือแล้วถ้าเราอยู่ในความสัมพันธ์นั้นนะถ้าเราเลือกตัวเองอะ มันจะกลายเป็นว่าเอากูก็ไม่ได้มีความสุขอยู่ในความสัมพันธ์นี้นี่หว่าเอาเขาก็ไม่ได้ปฏิบัติกับกูดีนี่หว่าเอามันก็จะอย่างเงี้ยแล้วมันจะเริ่มคิดออกเลยว่าเอาแล้วกูจะยังอยู่ในความสัมพันธ์นี้ทำไม นึกออกปะการที่เราเลือกตัวเองอ่ะมันคือการที่เราลุกขึ้นมายืนหยัดเพื่อตัวเองมันคือการที่เราลุกขึ้นมา ตัดสินใจปกป้องตัวเอง การที่เราลุกขึ้นมา ให้คุณค่าตัวเราเอง บางครั้งอ่ะเราเลือกคนอื่นตลอดสมมุตินะ เอาเลือกตัวเองเบสิกง่ายๆเที่ยงนี้กินข้าวกับอะไร ไปกับเพื่อนหลายๆคนเที่ยงนี้กินข้าวกับอะไร เราก็จะเป็น จริงๆถ้าในใจเราไม่มีอะไรอ่ะไม่มีใจไม่รู้ว่าอยากกินอะไรคือปล่อยนะแต่ถ้าวันนั้นเราอยากกิน เราอยากกินสิ่งเนี้ย แต่ว่าเพื่อนไม่อยากกิน เราอยากกินสิ่งเนี้ย แล้วสุดท้ายอ่ะเราไม่กล้าตัดสินใจแล้วเราบอกเพื่อนว่ากินอะไรก็ได้แต่ในใจอยากกินสิ่งเนี้ยแต่กินอะไรก็ได้ แต่บอกเพื่อนว่ากินอะไรก็ได้แปลว่าเราอ่ะไม่ตัดสินใจเลือกตัวเองนะ คืออย่างถ้าเป็นพี่อ่ะพี่จะ ชัดเจนกับเรื่องพวกนี้มากอย่างของพี่เนี่ยสมมติว่ามันมีวันเนี้ยพี่อยากกินก๋วยเตี๋ยวเรืออนุสาวรีย์ร้านเรือทองฉันรู้ละฉันอยากกินร้านนี้แหละ ซึ่งพี่ไปกินเป็นประจำเนาะพักเที่ยงพี่ก็จะไปไปกินเป็นประจำแล้ววันนั้นพี่ตัดสินใจเลยว่าฉันจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือ ใครไม่ไปก็ช่างใครจะไปกินอะไรก็ช่างแต่ฉันจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือ มันคือการลุกขึ้นมาตัดสินใจเลือกตัวเองพอถึงเที่ยง พี่ก็เออทุกคนไปกินเลยนะเดี๋ยวฉันจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือเพราะเราก็ไปของเรา มันคือการที่เรากล้า ก็ตามใจตัวเองกล้า กล้าเข้าใจตัวเองคือข้างในของเรามันจะมีเด็กน้อยคนหนึ่งอะนึกออกปะข้างในของเรามันจะมีคนคนหนึ่งที่มันอยู่ข้างในถ้าเราฟังเสียงเขาหน่อยเราจะสามารถเชื่อมต่อกับทุกสรรพสิ่งได้แต่ทุกวันนี้เราขาดการคุยกับเขาเพราะว่าเรามัวแต่ไถฟีด เพราะว่าเรามัวแต่ไปสนใจชีวิตของคนอื่นเพราะว่าเรามัวแต่วุ่นวายกับการไล่ล่าคนอื่นเพราะว่าเรามัวแต่วุ่นวายกับการทำให้คนอื่นเป็นสุข แต่ลืมตัวเอง พอเราลืมตัวเอง นั่นแหละ มันก็เลยทำให้ทำให้เรามั่วมุนอยู่ในความสัมพันธ์ มั่วมุนอยู่ในความสัมพันธ์แต่ไอ้คำว่าเลือกตัวเองก่อนมันไม่ได้หมายถึงว่าเป็นคนเห็นแก่ตัว มันคนละเรื่อง เห็นแก่ตัวคือเห็นแก่ตัวเลือกตัวเองคืออะไรก็ตามที่คือการที่เราไม่ยอมใช้ชีวิตแบบเราเป็นเหยื่อ เราใช้ชีวิตแบบการที่เราเป็นผู้เลือก เลือกที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ หรือเลือกที่จะไปจากความสัมพันธ์นี้ ซึ่งเธอต้องตกตะกอนได้ว่าไอ้ความสัมพันธ์นี้มันสุขหรือมันทุกข์กว่ากัน และฉันเข้าใจว่าการเลือกตัวเองมันยาก เพราะอะไรรู้ปะ คือสิ่งที่ฉันเห็นเราเติบโตมา บางทีเราตีกรอบให้กับการ เราถูกตีกรอบมาตั้งแต่เด็กๆกันนึกออกปะว่าว่าให้ทำแบบนี้ให้ทำแบบนี้ให้ทำแบบนี้หนึ่งสองสามสี่อันนี้ฉันเห็นภาพชัดตอนที่ฉันคุยกับหลานฉันเนาะหลานฉันมันก็จะแบบเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นอะไรเงี้ย คือเขาก็จะถูกตีกรอบมาตั้งแต่เด็ก ด้วยความที่เราก็ก็เลี้ยงดูกันแบบตีกรอบ มีกฎมีระเบียบ ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติของทุกบ้านนะ อ่า วันหนึ่งเราแล้วแล้ววันหนึ่งอ่ะเราจะถามเขาว่าหนูรู้สึกยังไงอ่ะหนูต้องการอะไรอะไรเงี้ยหนูอยากกินอะไร ไม่รู้ เวลาที่ที่โดนดุที่โดนเราดุอะไรเงี้ย คือเราเราก็จะถามว่าต้องการอะไรในชีวิต อยากได้อะไร ไม่รู้ แล้วรู้สึกยังไงตอนเนี้ย ไม่รู้ คือมันไม่ใช่ไม่รู้ แต่ไม่กล้า ไม่ได้มอง ไม่ได้เห็น เพราะเราเราไม่ได้ใช้ชีวิตกับการถามตัวเองบ่อยๆ วิธีแก้ของพี่คือให้เขาเขียนจดบันทึกเนาะ จดบันทึกความรู้สึกของตัวเอง เออ อะไรพวกเนี้ย มันมันมันเป็นจริง ๆ มันเป็นสิ่งที่เราเติบโตมาแบบนี้ เราไม่รู้ เราไม่เคยถามตัวเองเลยว่า เฮ้ย วันนี้มึงรู้สึกแบบไหนวะ วันนี้มึงโอเคไหม งานที่มึงทำมึงโอเคหรือเปล่า สังคมที่มึงอยู่วันนี้มึงโอเคไหม แล้วคนรักที่มึงมีอยู่ตอนนี้เขาตอบโจทย์ชีวิตมึงร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า แล้วบางทีพอเราคุยกับตัวเองบ่อยๆทุกคน มันจะตอบตัวเองได้ว่า ก็ไม่นี่ว่า ก็ไม่นี่ว่านี่มึงอยู่ทำไมวะ เออ พอมึงอยู่ทำไมวะเนี่ย มันจะเริ่มไฟเอาหาวิธี survive แล้วนะ พี่ยกตัวอย่าง อย่างความสัมพันธ์ของพี่ครั้งก่อนเนาะที่พี่บอกว่าพี่เป็นคนเลือกเป็นคนเดินออกมาเอง เพราะว่าพี่อยู่ไปอยู่มาแล้วพี่เริ่มรู้สึกว่าพี่ไม่ชอบตัวเอง ไม่ชอบตัวเอง แล้วเราไม่เคยเลือกตัวเองเลย เราก็ยังทนอยู่กับความสัมพันธ์นั้น เพราะเขารักเรา เขาอุตส่าห์มารักฉัน ในความรู้สึกฉันนะ แล้วแล้วเราก็ทนอยู่ทั้งๆที่เราก็ไม่ชอบตัวเอง พอไปสักพักเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วประโยคที่เพื่อนฉันพูดอ่ะมันก็สะกิดฉัน คือฉันบอกว่าฉันไม่กล้าเลิกกับเขาหรอกเพราะว่าฉันสงสารเขา เพื่อนฉันถามฉันว่าแล้วมึงไม่สงสารตัวเองหรอ เออมันก็แบบเออมันก็สะกิดได้สักพักหนึ่ง แล้วพอมันอยู่มาอยู่มาสักพักหนึ่ง เราเริ่มรู้สึกว่าเราไม่ชอบตัวเองเลยทำไมกูเป็นอย่างนี้วะทำไมกูทำอย่างนี้วะทำไมกูทนอยู่อย่างนี้วะ พอเราเริ่มคุยกับตัวเองชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้น สิ่งที่พี่ทำคือพี่แบบ พี่เลิกนะ แล้วเขาก็ไม่ได้อยากให้เราเลิกตั้งแต่ต้นนะ แต่เราบอกว่าเราไม่ชอบตัวเอง เรารู้สึกว่าเราไม่ชอบตัวเองเลยในวันนี้ เราไม่เคารพความเป็นตัวของเราในวันนี้ ก็เลยตัดสินใจเลิก นั่นน่ะคือวันที่พี่กล้าเลือกตัวเอง หรือแม้กระทั่งแบบไอคนที่เข้ามาล่าสุดอย่างเงี้ย ยอชอบและอยากได้เขามากเลย แต่พอมันเห็นแบบกระบวนการต่างๆที่เขาเข้ามาวิถีที่เขาปฏิบัติกับเราอะไรต่างๆเราเนี่ย ชอบนะอยากได้นะถ้าอยู่ก็คงไม่เป็นตัวของตัวเองเลือกตัวเองก็คือตัดเลย มันไม่ได้ง่ายหรอกทุกคนกับการตัดอะไรที่เราอยาก แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารักตัวเองมากพอเราจะรู้ว่าอะไรที่เราคู่ควรอะไรที่เราไม่คู่ควร อะไรที่เราควรเสียเวลาอะไรที่เราไม่ควรเสียเวลาเมื่อเรากล้าเลือกตัวเอง กล้าเลือกตัวเองเราจะไม่มีอะไรที่มันผุผุพังพัง เพราะมันเป็นการสำรวจใจแล้วว่า นี่คือสิ่งที่ฉันต้องการไหม ถ้าคำตอบมันคือไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการเลือกตัวเอง หรือแม้กระทั่งถ้าวันนี้เธออยู่ในความสัมพันธ์เธอเป็นสามีภรรยาเธออยู่ในความสัมพันธ์ที่เขานอกใจเธอนอกใจ เขาปฏิบัติกับเธอไม่ดีเขาไม่ให้เกียรติเธอ เขาชอบใช้ภาษาแย่ๆกับเธอหรือว่าเขาชอบดูถูกเธออะไรเงี้ย เขาปล่อยเขากดเธอลงไปลงไปลงไปแล้วทำให้เธอรู้สึกว่าเธอเป็นของตายสำหรับเขาอะ สำหรับพี่สิ่งที่ลองถามตัวเองอะคือเรามีความสุขในความสัมพันธ์นี้ไหม แล้วเราอยากได้อะไร สิ่งหนึ่งที่อยากให้จำไว้ก็คือว่า เปลี่ยนข้างนอกอะเปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนได้ เปลี่ยนให้เขาเป็นคนที่เราอยากให้เป็นไม่ได้ แต่เปลี่ยนให้เราเป็นในแบบที่เราอยากเป็นสุขได้ชีวิตมันสั้นมากกับการที่จะต้องมานั่ง please ใครสักคน เลือกตัวเอง เลือกความสุขของตัวเองแต่ไม่ได้หมายถึงว่า ถ้าเรามีคือคือพี่มองไม่ได้หมายถึงว่าพอเรามีคู่แล้วเราไม่ดูแลกันและกันนะพี่ก็ยังมีความรู้สึกว่าถ้าเรามีคู่แล้วต่างฝ่ายต่างดูแลกันและกันต่างฝ่ายต่างรักกันและกันและให้เกียรติกันและกัน เป็นการดูแลกันและกันที่ลงตัว จงดูแลหัวใจของกันและกันแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เธออยู่กับใครที่เหยียบย่ำหัวใจของเธอ ให้เลือกตัวเองก่อนเสมอ ถ้ามันต้องเลือกตัวเองแบบเดินออกมาก็คือต้องเดินออกมาเหมือนกับตอนที่เรากำลังขึ้นเครื่องบินเขาจะบอกให้เราสวมออกซิเจนให้ตัวเองก่อนเพราะมันคือการเลือกตัวเองก่อน เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราแข็งแรงและปลอดภัยเราจะสามารถไปต่อได้เราจะสามารถช่วยคนอื่นต่อได้ เลือกตัวเองก่อนทุกคนการเลือกตัวเองมันไม่ได้ยากมันไม่ได้ง่ายหรอกเพราะว่ามันต้องต่อสู้กับตัวเองประมาณนึงพี่กล้าพูดเพราะว่าพี่ก็ทำพี่ก็ผ่านมาแล้วมันต้องต่อสู้กับตัวเองประมาณนึงมันต้องใช้คำถามกับตัวเองเยอะมากว่าเอาไหมวะ ดีไหมวะ ไปไหมวะใช่ไหมวะ ถูกไหมวะ มันจะถามตัวเองแบบย้ำๆซ้ำๆแบบเนี้ยเรื่อยๆจนกว่าเธอจะเจอคำตอบแล้วเธอจะรู้ว่าไม่เอาดีกว่า เธอต้องเชื่อมต่อกับคนข้างในของเธอให้ได้ มันคือการเชื่อมกับคนข้างใน มันเหมือนที่พี่บอกข้างในของเรามันจะมีคนสองคน มีคนคนหนึ่งมีไอ้ขาวกับไอ้ดำแกต้องเอาสองไอ้ขาวกับไอ้ดำเนี่ย มา merge กันให้ได้ และมันจะสามารถใช้ชีวิตต่อได้แบบเป็นสุขมากขึ้น คือกระบวนการนี้มันต้องผ่านกระบวนการ healing ทุกคน ฉันก็ขายของอีก แต่ว่าอยากให้ทุกคนแบบ คือฉันก็เจตนาดี เอาจริงฉันเป็นคนที่เจตนาดีนะ ฉันก็รู้สึกว่าฉันเจตนาดีมาก คือฉันเจตนาดีทุกคน เพราะว่าการที่ฉันมาทำช่องทุกวันเนี่ย ฉันก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าฉันจะต้องมั่งคั่งร่ำรวยจากการทำช่องหรอกทุกคน แต่ฉัน ฉันดีใจ ฉันภูมิใจทุกครั้งที่ ที่มีคนทักฉันไม่ว่าจะเป็นตามท้องถนนหรือว่าเขียนคอมเมนต์มาอะไรมาอะไรเงี้ยว่าชีวิตดีขึ้น มีสติมากขึ้น หลุดพ้นจากอะไรก็แล้วแต่ มันเหมือนฉันได้ช่วยทุกคนให้หลุดพ้นจากความทุกข์ทางใจของเขาแล้วแต่ฉันมองว่าวิถีที่มันมั่นคงที่สุด firm ที่สุดคือการที่เรากลับมารักตัวเอง การที่เรากลับมา work กับตัวเอง การที่เราเอาใจผุผุพังๆของเราให้กลับมา firm เหมือนเดิม นี่คือการมอบของขวัญให้กับทุกคน มอบของขวัญให้กับโลก มอบกับมอบของขวัญให้กับจักรวาล ฉันไม่รู้หรอกว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไง ชาตินี้กับชาติวันพรุ่งนี้กับชาติหน้า ไม่รู้อะไรมันจะมาก่อนกัน แต่วันนี้ฉันภูมิใจมากๆกับการที่ฉันได้ส่งมอบของขวัญให้กับโลกให้กับทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ฉันค้นพบกระบวนการที่เอาตัวเองกลับมาได้เนี่ย มันกลายเป็นกระบวนการที่เมื่อฉันผ่านมาได้ ทุกคนก็ผ่านมาได้ ฉันก็เลยมีคอร์สที่ที่ทำปล่อยออกมา แล้วคอร์สนั้นมันเป็นเหมือน ฉันคือคนส่งสารให้กับทุกคนว่าเฮ้ยฉันใช้วิธีนี้ แกมาลองทำวิธีนี้ดู แล้วก็ฉันก็อยู่ในกลุ่มทั้งกลุ่มไลน์แล้วก็กลุ่มปิด เออ ให้กับทุกคนแบบส่งมอบพลังงานดีๆให้กัน อะไรก็ตามที่ pop up ขึ้นมาเป็นบทเรียนที่ฉันได้อะไรเงี้ย ฉันก็จะมาปล่อยอยู่ในนั้นนะให้กับทุกคน รวมไปถึงแบบมีมีปัญหาอะไรปรึกษาอะไรเงี้ย ก็สามารถปรึกษาได้ด้วยความที่ฉันไม่รับปรึกษาส่วนตัวเนาะ เพราะฉันไม่มั่นใจว่าฉันจะสามารถให้คำปรึกษาส่วนตัวได้ตรงใจกับที่ทุกคนต้องการหรือเปล่า และฉันก็ไม่รู้ว่าฉันควรจะคิดราคาเท่าไหร่ แต่ว่าใครอยากปรึกษาก็ทักไปถามได้ เล็กๆน้อยๆตอบได้ไม่มีอะไรมาก อะไรพวกเนี้ย มันก็เลยทำให้ฉันรู้สึกว่าไอ้ทุกสิ่งทุกคอร์สที่ฉันปล่อยมา มันเพื่อประโยชน์ของพวกเธอทุกคนทั้งนั้นแหละ ถ้าพวกเธอแบบอยากมีชีวิตที่ดี อยากมีความสุขแล้ว อยากพลิกหน้ามือเป็นหลังมือ อยากไม่เอาแล้วชีวิตเนี้ย ตัดสินใจลุกขึ้นมาเลือกตัวเอง ไม่เอาแล้วชีวิตแบบเนี้ย ฉันก็อยากให้พวกเธอลงเรียน เพราะว่ามันเป็นความรู้ที่ฉันไปเก็บมา คือฉันก็ลงเรียนหลายหลายคอร์สมาก แล้วก็ฉันก็เป็นคนปฏิบัติธรรมมาสักพักหนึ่ง มันก็เลยเข้าถึงเรื่องราวเหล่านี้ค่อนข้างง่าย มันก็เลยมาตกตะกอนให้ในคอร์สนะคะ ซึ่งในคอร์สก็จะมีทั้ง EBOOK กู้ใจพังที่เป็นเรื่องประสาทวิทยาจิตวิทยา เป็น basic ให้เข้าใจก่อน ปูฐานให้เข้าใจก่อน สุดท้ายก็จะมาในเรื่องของ self concept การวาง self concept ของตัวเอง ซึ่งจะปล่อยก็คือ healing การกลับไปเห็น inner child ของเรา เพื่อแก้เพื่อยอมรับเห็นจิตใต้สำนึกกระบวนการทำงานของจิตใต้สำนึกของเรา เพื่อเปลี่ยนตัวเอง shift reality ชีวิตของตัวเองไปให้มันเป็นอีกอันหนึ่งกระบวนการเหล่านี้มันมันมันต้อง มันไม่สามารถเล่าให้ฟังในในยูคลิปได้ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนมันมันจะมาออกมาเป็นปะปาย เพราะว่าในการเดินทางของกระบวนการนี้มันต้องมีพี่เลี้ยงอยู่ด้วย แล้วฉันก็เป็นพี่เลี้ยงอยู่กับพวกเธอทุกคนที่อยู่ในกระบวนการนั้น การเลือกตัวเองก่อน การกลับมาเห็น inner child ของตัวเอง การเชื่อมต่อกับตัวเอง มันต้องใช้ อืม ไกด์อ่ะ มันต้องมีคนไกด์ให้อย่างน้อยอ่ะ พอบอกว่าเธอควรจะไปทางไหนต่อไปทางไหนต่อ ซึ่งฉันอยู่กับทุกคนในทุกกระบวนการนะ คือคือสามารถโทรคุยได้ปรึกษาได้อะไรเงี้ย ใครที่สนใจนะทุกคนเดือนนี้เดือนพฤศจิกาโปรโมชั่นตั้งแต่พฤศจิกาเป็นต้นไปจะเป็น Early Bird สำหรับคนที่อยากจะเข้าไปในห้อง Unlimited มีคนถามหลายคนว่าเข้าสมัคร Unlimited แล้วได้เรียนคอร์สไหนบ้าง ได้เรียนทุกคอร์ส ก็ไม่รู้ว่าอนาคตอ่ะฉันไปเรียนเรื่องอะไร แล้วฉันอยากจะเล่า ฉันอยากจะสอนเรื่องอะไร ไม่รู้ว่าไอเขาเรียกว่าอะไรนะ intuition ปัญญาภายในฉันมันจะบอกว่าให้ฉันสอนเรื่องอะไร ถ้าเธอเข้าไปอยู่ในกลุ่ม Unlimited แล้วอะจะกี่คอร์สกี่คอร์สอะเธอก็เรียนได้เรียนหมด ได้เรียนหมด ไม่มีจำกัด ไม่ unlimited แปลว่าไม่จำกัด ก็คือเรียนไปเรื่อยๆ เรียนทุกคอร์ส แล้วถามว่าเรียนแบบไหน เรียนแบบคลิปนะคะ เป็นคลิปผ่าน YouTube แล้วก็ให้ทุกคนไปนั่งฟัง จะฟังกี่รอบก็ได้ เวียนกี่รอบก็ได้ ในแต่ละคลิปจะมีแบบฝึกหัดเป็น description อยู่ข้างล่าง ให้ทุกคนไปทำแบบฝึกหัด แล้วพอทำแบบฝึกหัดติดตรงไหนสงสัยตรงไหนทักมาถาม เพราะว่าในคลิปจะมีไลน์ส่วนตัวให้ ก็ทักมาถามได้ เออ ก็เป็นคนทำสุด ให้อะไรก็ให้สุด เออ จะบอกว่าไอ้คอร์สประมาณเนี้ย แก ถ้าเกิดแกไปโรงเรียนอื่นๆ มันจะอยู่ที่หลักหมื่น มันจะรู้ที่หลักหมื่น ฉันกล้าบอกเลยว่าหลักหมื่นแน่นอน เพราะฉันเสียมาหลายแสนมากในการกว่าจะกอบกู้ชีวิตตัวเองมาได้ แต่วันนี้คิดว่าอยากให้มันเป็นของขวัญสำหรับทุกคนพันสามเนี่ยมันน้อยมากสำหรับการที่จะมาลงคอร์สอะไรแบบนี้ ราคามันถูกมาก แต่อยากให้เป็นของขวัญนะคะ อยากให้เป็นของขวัญสำหรับทุกคน ใครสนใจนะ ทุกคนสามารถทักไลน์แอดนี้สอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ พฤศจิกายนนี้ราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เรียนกันไปยาวๆตลอดชีวิต แล้วก็เป็นเพื่อนกันได้ตลอดชีวิต แล้วก็มาร่วมกันสร้าง community ดีๆ สร้างสังคมดีๆ สร้างเกราะป้องกันให้หัวใจของเรานะจ๊ะ ก็หวังว่าวันนี้ทุกคนน่าจะได้ประโยชน์ แล้วก็ย้ำอีกทีหนึ่ง เลือกตัวเองก่อนเสมอ เลือกความรู้สึกของตัวเองก่อนเสมอ เลือกความต้องการของตัวเองก่อนเสมอ แล้วเธอจะมีความสุขกับการใช้ชีวิตมากขึ้น ให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคน สวัสดีค่ะ